มีการวิเคราะห์ว่าการรับวินิจฉัยสถานภาพนายกรัฐมนตรีในกรณีของการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี นอกจากจะทำให้เห็นถึงมาตรฐานในการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะยังเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับข้าราชการประจำนะคะที่อยู่เหนือการเมือง ซึ่งเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศอีกด้วย ติดตามรายงานโดยทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น ค่ะ
ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ข้าราชการประจำจะถูกโยกย้าย ทุกครั้งที่มีความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โดยเหตุผลสากลก็เพื่อใช้คนที่ไว้วางใจมาทำงานสนองตอบนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชน ในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์มีข้าราชการระดับ สิบเอ็ด ที่ถูกโยกย้ายจำนวน ห้า คน ประกอบด้วยพลโทสุรพลเผื่อนอัยกา ถูกโยกจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีระดับ สิบเอ็ด ฝ่ายข้าราชการประจำ เพื่อเปิดทางให้นายถวิลมาดำรงตำแหน่งแทน พลโทสุรพลเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารสิบรุ่นเดียวกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี แต่นายอภิสิทธิ์อ้างเหตุแห่งการโยกย้ายว่า เพื่อให้การทำงานกระชับและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การโยกย้ายนายวีระโรจน์พจนรัตน์พ้นจากปลัดกระทรวงวัฒนธรรมมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เพื่อเปิดทางให้นายสมชายเสียงหลาย ขึ้นมาดำรงตำแหน่งตามการผลักดันของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในขณะนั้น มีการโยกย้ายนายพีรพลไตรทศาวิทย์พ้นจากตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยให้มาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำ เหตุเนื่องมาจากนายพีรพลมีความสนิทสนมกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร โยกย้ายนายพงศักดิ์เสมสันพ้นจากปลัดกรุงเทพมหานคร มาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำ เนื่องจากนายพงศักดิ์มีปัญหากับธุรกิจของเครือข่ายพรรคร่วมรัฐบาล และโยกย้ายนายสุรชัยผู้ประเสริฐพ้นจากเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำ เพื่อแต่งตั้งนายอัมพลกิติอัมพล ซึ่งเป็นที่รู้กันว่ามีความสนิทสนมกับพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทน โดยนายพีรพลได้ยื่นฟ้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งและสองเรื่องเป็นเจ้าหน้าที่รัฐกระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งศาลปกครองได้สั่งให้เพิกถอนคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลงวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีเดียวกัน โดยเพิกถอนการโอนนายพีรพลที่แต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำ และให้คืนสิทธิประโยชน์ที่นายพีรพลจะได้รับในตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยให้เสร็จภายใน หกสิบ วัน ส่วนกรณีของพลโทสุรพลเผื่อนอัยกา นายอภิสิทธิ์ให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการบริหารงานที่มีการสลับสับเปลี่ยนบุคลากรกันบ้าง เพียงแต่พลโทสุรพลไม่ได้ฟ้องร้องต่อศาลปกครองเท่านั้น การโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีออกจากตำแหน่งเดียวกับพลโทสุรพล โดยอำนาจของฝ่ายบริหารก็สามารถทำได้ไม่ต่างกัน เพียงแต่นายถวิลไม่เห็นด้วยและยื่นฟ้องศาลปกครอง ซึ่งศาลปกครองก็มีคำสั่งให้คืนตำแหน่งให้ เช่นเดียวกับกรณีของนายพีรพลไตรทศาวิทย์อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย หากจะเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นได้ว่าในสมัยที่นายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี มีกรณีการโยกย้ายข้าราชการประจำระดับสูง เพื่อผลักดันคนของตัวเองขึ้นมาทำงานมากกว่าสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการบริหารงาน และไม่ได้ถูกนำมาเป็นเหตุแห่งการฟ้องร้อง เพื่อไล่ล่ากันทางการเมือง เช่นกรณีของนายถวิล และทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้กรณีนี้มาเล่นงานนายกรัฐมนตรี ก็เท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วางบรรทัดฐานใหม่ สร้างระบบราชการให้ขึ้นมามีอำนาจเหนือฝ่ายการเมือง ซึ่งเป็นตัวแทนอันชอบธรรมของประชาชน และที่สำคัญคือศาลรัฐธรรมนูญได้แสดงว่าการพิจารณาคดีของศาลไม่มีบรรทัดฐานใดๆ เห็นได้จากการยกคำร้องให้นายอภิสิทธิ์พ้นจากความเป็นสสเพราะหนีทหาร แต่ในทางกลับกันกลับรับพิจารณาคำร้องให้นายกพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่นายอภิสิทธิ์และนายกรัฐมนตรีล้วนสิ้นสถานะทางการเมือง อันเนื่องมาจากการยุบสภาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว เช่นเดียวกัน